วันนี้รู้สึกรักน้องมากแถมยังอารมณ์ดีตลอด ขอบคุณนะคะทานฝรั่งกับทั้งคู่ค่ะ แม่เขาเฉาะใส่กล่องมาให้ หวานด้วย เดี๋ยวน้องซันร้องประมาณนัก4 เพลงนะคะ เดี๋ยวไรอันก็ขึ้นแล้วนะคะ
น้องน้ำน้องแค่ท้องมา
ไม่ เขาไปกินหมูกระทะมา
สวยบ้านเนื้อ
ไหนเขาไปกินหมูกระทะมา
พอแล้วงามกว่าหลัง ควายลำป้าตำบอน
สวัสดีแม่พรค่ะ
ต้องรีบร้อนคนคงตายเห็นน้ำหลากมาเป็นตายเป็นไข่หัวใจ
ง่วงแล้วลูกยังไม่มา อันขึ้นกี่ทุ่ม
ไว้
เนี่ยเดี๋ยวน้องซันขึ้นแล้วนะคะ
ไม่
แล้วซันร้องประมาณ4 เพลงนะคะ แล้วอันก็ขึ้นต่อนะคะ
แต่ก็น้ำก็งาน้องก็ตาเป็นความเศรษฐี หมู่บ้านเดินน้ำตำบลโคกโสนทำเลดีได้ข่าวเจ้าย้ายไปซื้อที่ปลูกบ้านสวยดีไม่มีสาว พี่ก็รู้ถึงน้ำจะท่วมหลัง เป็น คงไม่ได้แพ้ แม่น้ำท่วมจำคำรวมวันน้องจากไปแอบร้องไห้จนตาบวมหัวอกที่ช้ำจนนวลน้องทำกำกวมยิ้มลาเสียด้วย สาวแล้วนะจนชวนให้ใจเหงา เพียงคิดถึงเจ้าแม่สาวเดินงามตำบลโคกสวยจากไปนานแล้วโชคคงสุขล้ำและร่ำรวยที่ได้แต่ขอดวงถูกหวยจะไปบวชด้วยซื้อที่เธอ
หล่อเหมือนในรูปปะล่ะ หล่อเหมือนในเฟซบุ๊กปะล่ะ
สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผมขอเสียง RSF
ใครสุดล่ะ
SF แล้วก็พี่บีเพชรจินดาด้วยนะครับ วันนี้ครับช่วงท้ายอย่าเพิ่งกลับนะครับ โชว์พิเศษจาก RSF ในซีรีส์แน่นอนครับสีนั้นขึ้นจมูกเลยนะครับรักษาสุขภาพด้วยนะครับทุกคน
สุดแล้ว
พี่ก็รู้ถึงน้ำจะท่วมหลัง
เพจ
เป็นคงไม่ได้แพ้ แม่น้ำโทษคำคำรวม วันน้องจากไปแอบร้องไห้จนตาบวมหัวอกที่ช้ำจนนวลน้องทำคำกวงยิ้มลาเสียด้วย ใจนะจนชวนให้ใจเหงา เพียงคิดถึงเจ้าแม่สาวเดินงามตำบลโคกสวยจากไปนานแล้วโชคคงสุขล้ำและร่ำรวยที่ได้แต่ขอดวงถูกหวย จะไปบวชด้วย ซื้อที่ขาย อ๋อมีเป็ดด้วยไหมโอเคโอเคเป็นน้ำท่วมเป็ดโอเค
และความสุขกับศิลปินไมค์ทองคำครับจากค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ด บรรยากาศความสุขแบบเต็มคอนเสิร์ตจาก บริษัทเวิร์คพอยท์ส่งตรงให้แฟนๆสนุกสนานได้ชมครับ เพลงของ
ขอบคุณมากครับ
เป็นกำลังใจครับ
ขอบคุณมากครับ เปิดด้วยน้ำท่วมหลังเป็ดยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับ นะครับเป็นไงล่ะเงียบกริบเลยใช่ไหมฮะ น้ำท่วมหลังเป็ดครับก็ผลงานทางยุ้งข้าวล่าสุดครับแล้วก็วันนี้ดีใจมากครับที่ได้มาร่วมงานของ RFF ครั้งหนึ่งเราได้มารวมกันนะครับแล้วก็วันนี้เชื่อว่าทุกคนมาให้กำลังใจในครั้งก่อนไรอันจะมาคนเดียวนะครับครั้งนี้เรามาเป็นทีมเลยนะครับขอบคุณทางเจ้าภาพแล้วก็ขอบคุณดอกไม้ที่ให้เจ้าเงาะด้วย อะไรนะฮะ แม่มีที่ขายอ๋อให้พวงมาลัยเพราะว่าให้ไปซื้อที่อ๋อน้ำท่วมหลังเป็ด นี่ร้องน้ำเป็ดมาหลายที่ซื้อที่ไม่ได้แม่ ขอบคุณมากครับวันนี้เราสนุกสนานกันเรื่อยๆนะจ๊ะอุ้ยเจ๊ใหญ่ยืนรออยู่เจ๊ใหญ่ เจ๊ไม่ได้
แม่อ่านไปมอบอะไรให้แม่ปานนะคะ
ไอ้เจ๊ขายแบบน้องไรอันเลย มาครับมา ฝากสวยด้วยนะ ขอบคุณครับ ไอ้นะ ขอบคุณแม่และด้วยครับขอบคุณครับ เจ๊ใหญ่ยกเองวันนี้ใส่ชอบนะเพราะมันเป็นเรื่อยๆฟังแล้วเหนื่อยตัวเองมากทีนี้ นะครับก็วันนี้ดีใจครับแต่ช่วงนี้ครับเพลงช้าสักหนึ่งงานเพลงครับแล้วเดี๋ยวเร็วๆกันแบบสนุกสนานเลยครับวันนี้เป็นช่วงของ RFF แล้วก็น้องหญิงนะครับมาเลยครับยอมตายเพราะน้ำตานะฮะ
ยอมตายเพราะน้ำตา
ขอบคุณครับอ๋อ ขอบคุณครับ สนุกเลยฮะ ขอบคุณครับ ร้องได้ร้องได้นะจ๊ะ เป็นน้องที่แอบจะครองใจ
ใจ
ตายหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่ต่างมายื่นใบ สมัคร ที่รักเธอลงมือจะตายช้าแต่ไม่กล้าจะบอกรักอยากแต่ทักบอกรักเธอ ถ้าโลกมันกลมลมยังโชยไม่โรยราเดือนดับลับฟ้า สายฟ้ารา น้องเอ๋ย โลกแตกสลายยังไม่เคยรักเธอ
แหวนให้ลูกสองวงสิคะ
พอรักคนอื่นหมดใจ
ได้เลยแม่พร
ประกาศใครงกงกหรือจะหมดกินน้ำตา แต่มนต์หลงรักว่าอาจถูกน้ำตาข้า
แหวนให้ไลอัน 2 วงนะคะ
ใจเดียวที่
เดี๋ยวพับให้เลยค่ะ
แต่ผีไปไหนใครสิ่งห้อยของหัวใจ ที่ยอมตายเพราะความหวาน น้ำตาข้าคนตอนที่มดเหลือตนแต่คำหวานเมื่อข้าคนตอนที่คน
จอดไกลนะ เดินไปพร้อมกันแหละ
โลกแก้วโกรธโลกแก้ตรงแม้ต้องหา ที่ไม่ลุ้นชีวา ตายเพราะน้ำตา ก็ยอม เพลงช้าไปก่อนนะจ๊ะต่อไปเราจะสนุกเพลงเร็วพ่วงกันนะครับใครไม่ข้ามมาเต้นหน้าเวทีนะครับผม มา รักในมดมดหรือจะอ่อนกินน้ำตาแต่มนต์หลงรักกว่าอาจถูกน้ำตาคา
วันนี้ใครจะให้มาลัยไลอันนะคะ พับได้แต่แหวนนะคะ
ใจเดียวที่มีแต่ผีไปไหนใครสิ่งห้อยของหัวใจ ที่ยอมตายเพราะความหวาน น้ำตาข้าคนตอนที่มดเหลือตนแต่คำหวานเมื่อข้าคนตอนที่คน โอ้สอง โลกแค่โกรธโลกแค่ตรงแม้ต้องหา ที่ไม่ลุ้นชีวา
เสร็จแล้วค่ะ 2 วงนะคะ
ตายเพราะน้ำตา ก็ยอม ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับฝากบ้านนะครับคุณบ้านสองด้วยขอบคุณครับ
แม่อ้อยอยู่ไหน
ขอบคุณครับ
แม่อ้อยอยู่นี่ แม่อ้อยนั่งอยู่นี่ค่ะ รีบมาได้ละอันเอ้ย แล้วมาก็ง่วงเหมือนกันแหละ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับนักร้องทุกท่านของ RFF และก็น้องหลิวแล้วก็ของซันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไปร้องนี้ได้เรื่อยเลยอยากร้องทั้งคืนเลยเนี่ยขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับเดี๋ยวต่อจากน้องซันนี่เดี๋ยวเป็นช่วงของน้องไรอันแล้วนะครับแล้วก็จะเป็นช่วง RFF อย่างที่บอกครับวันนี้ RFF ได้รวมตัวกันนะครับกลับมาอีกครั้งก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้รอชมโชว์ความสุดยอดของพวกเรานะครับผมคุยไว้เลยครับใครกลับนี่คือพลาดแน่นอนนะครับอย่ากลับนะครับใครมาแล้วไม่มีที่นั่งยืนครับผมด้านหลังนะเมื่อยแป๊บเดียวแต่คุ้มกับความสนุกมากครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับนี่ถ้ารู้ว่าได้รางวัลขนาดนี้ RFF มาตั้งแต่4 โมงเย็นแล้วครับ ครับวันนี้เราเลิกเที่ยงคืนพร้อมกันนะครับทุกคนครับเขาดาวในตัวครับผม
เขาลาวไปในตัวนะคะ
นะครับ บ้านไรอันรับประทานอาหารได้ยังครับวันนี้ บางท่านทานแล้วบางท่านยังนะครับนะฮะเตรียมทานนะครับเดี๋ยวเราต้องรีบย่อยนะครับเพราะเราต้องเต้น บ้านพี่ปอมทานกับข้าวเรียบร้อยหรือยังครับ
สวัสดีมาด้วยค่ะ
อ๋อบางท่านไม่ทานเองนะฮะ
ถ้าอันมาต้องตาตื่น
บ้านน้องสาวไม่ต้องถามครับตาเด็กสมบูรณ์ครับผม
<laughs> ตอนนี้ตาจะหลับ
ขอบคุณน่ารักครับขอบคุณครับ
แม่จะหลับหนูก็จะหลับเหมือนกันแหละแม่แข่งกันไหมล่ะใครหลับก่อน
ขอบคุณมากครับอะไรนะจ๊ะ ใช่ครับอิ่มหน้าตอบนะ
<laughs> หนูอ่ะหนูหลับก่อนนะเนี่ย
ขอบคุณครับพี่กิ๊ดไม่มีอะไรไม่รู้จะตอบอะไร โอเคครับมาครับช่วงเพลงเดิมดีกว่าครับพี่ฟองไปแล้วเมื่อกี้ไม่รู้ว่าแรงหมดไปหรือยังครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
ลุงเสื้อแดงแกเดินไปทั่ว <laughs> หน้าเวทีแกเดินไปทั่วนะคะ
อะไรนะ แม่อย่าเพิ่งคุยเยอะอย่าลงที่มือ
ซันก็เดินเก่งนะคะ
อะไรไม่มีนะไอ้หยอกเล่นมาเลยครับไปฮะ ครับ
ไปกันต่อเนื่องครับเพลงสุขจากน้อง sun wongsathorn ไมทองคำครับ
แต่ว่าใครขยับไปนะจ๊ะ
ไปเจอกับความสุขจากค่าย29เล็กคอร์ด
ขอบคุณนะครับสาวสวยจากวงน้องใหม่และก็วงขนาดกลางนะที่ของเรานะจ๊ะ
ขอบคุณแม่พรจ้า
โตโน่แล้วตีหน่อยครับ เอาไว้นี่โตโน่เร็ว
กาแฟกาแฟ
โลกก็รอ
พูดแล้วอยากกินเลย
แล้ว น้องแก้ว ยังไงฮะ ว่าก่อนเคยช้ำใจอยากได้เพชรแต่ต้องมาสองตา น้ำตาแล้วนึกว่า ไปหา โดนเขาหลอกให้ช้ำ น้องไม่จำปวดมายังไงฮะ ก็อย่าไปร้องเธอกับเงินไทยที่คนรักจริงกับชิงช้าต้องมานั่งช้า ก็ติดว่าที่ต้นจะตอนนี้แล้วแต่ทีเป็นไงเขาหลอกเขาชมจนฟ้องหรือไทยเขาหลอกเขาลวงน้องแต่พวงมาลัยใจเอ๋ยมันฝังใจ
ต้องทิ้งกล้องออกไปเต้นแล้วแหละจะได้หายง่วง
ยังไงฮะ
ไปหาเอกดีกว่า
มารักกับพี่ดีก่อน ส่วนที่คนรักเด็กเขาเว้นดอกลูกคนหัวปีตาไม่ดี ที่ออกเดียวเด้งตลอด เขาลอกอีกแล้ว ยังไงได้ยังไงครับ โอ้โห ไอ้นาเองด้านหลังยอมนะ ว่าถ้ามีต้นจะตอนนี้แล้วแต่ทีเป็นไงเขาหลอกเขาชมจนฟ้องหรือไทยเขาหลอกเขาลวงน้องแต่พวงมาลัยใจเอ๋ยมันฝากใจ ลา มารักพี่ดีต่อ ส่วนที่คนรักเด็กเขาเว้นรอลูกคนหัวปีตาไม่ดี
ได้
พี่จะบอก อยากโยกมากเลยนะจริงๆแล้วนะครับมีท่านโยกอุ้ยอะไรพี่ ตกใจสิ เพิ่งเพลงที่3ปึงปังกันแล้ว ถ้างานไม่ดีมีที่เรา แต่ขอบคุณมากครับเป็นจุดประทัดแบบเลิกดีนะครับขอบคุณครับอันนี้จ๊ะสำรวยลืมคำจัดให้แน่นอนครับวันนี้อยากให้ทุกท่านรำวงกับผมครับนะฮะเหนื่อยไหมยังไม่เหนื่อยนะ อันนะ ยังไม่ยังครับยังจัดเลยครับคุณพี่อะไรฮะ น้องตีบอกเล่นจังเลย ขอบคุณมากครับ อ๋อขอบคุณมากครับ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณมาก ไม่ต้องกลัวนะครับผมมีใครไม่รู้หรอก อะไรนะ เราไม่เมื่อยครับวันนี้ไม่เมื่อยใช่ไหมครับทุกคน ไม่เอาอีกก็ไม่เหนื่อย ครับผม เพลงนี้ครับเชื่อได้ว่าเราทุกคนร้องได้แน่นอนฮะยังไงก็ถ้าร้องได้ปรบมือตามจังหวะให้กับผมได้นะจ๊ะ นะครับ
วันนี้นั่งชมไปก่อนครับนั่งชมแบบสบายใจวันพรุ่งนี้นะครับคาราบาวผมก็ยืนชมมานะฮะ
ขอบคุณมากครับ มาครับ อย่าปล่อยให้เธอลอยนวลครับผม
ไปกันต่อเลยกับน้อง sun wongsathorn ครับ สนุกกันต่อเนื่องในช่วงนี้ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ อากาศว่าราชาจะโปรดระวังให้นะแต่รักหรือบอกยังก็หลอกคงจะเจอแล้ว ต้องเปลี่ยนรักเปลี่ยนชุดนอนเราไม่ทุกวันหรอก มีทุกร้ายแค่แพ้ ที่ขาด ตายแล้ว จะปล่อยเธอลอยตัว โอ้ย สังขารหล่อนแน่นอนชอนอ่อนยิ้ม ส่วนสูงสูงพอสมควร ผิวพม่าในการเชิญชวนและสร้างความ ให้ปวดตัวชาย ต้องให้ หัวเราะ ที่หน้าแล้ว อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล ยังไงอะยังไงอะ โอ้โห นั้นยังรักที่อะไรบอกรักมันลอยนวล ไม่ใจไม่ใจก็ ต้องเปลี่ยนรักเดินน้องเปลี่ยนขบวนไม่ใช่หาตัวเรือเรือหา บอกให้รู้นี่ตลาดจะอยู่ที่ไหน อย่าปล่อยเธอลอยนวล ขอเสียงในฟังกันครับ โอ้โหขอบคุณ ยังรักเพียงอะไรหมดรักของเรา ไม่ตัดใจไม่ไกลก็ตรง ก็เพียงรักหลงรักมันเพียงมาบัวที่ใจมาหัวฉันเทรวดเร็วได้นะบอกให้รู้ อาจจะที่ไหนนะ อย่าปล่อยเธอลอยตัว อย่าปล่อยเธอลอยตัว อย่าปล่อยเธอลอยตัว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  ยากเลยฮะ เหนื่อย
อ่ะอีกเพลงหนึ่งนะคะอีกเพลงหนึ่ง
เหนื่อยทางนี้เหนื่อยไหมทางนี้เหนื่อยไหมทางนี้เหนื่อยไหม เป็นจังหวะนะไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยแบบนี้ได้ไหม เดี๋ยวผมถามนะไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยนะเอามาผมร้องให้ ทางนี้เหนื่อยไหมทางนี้เหนื่อยไหม โอเคโอเคพี่ ผมรู้แล้วว่าเขาร้องได้จริงๆทางนี้ ทางนี้เหนื่อยไหมทางนี้เหนื่อยไหม โอเคจังหวะมาระวงนี้ต้องจัดให้นะแต่ก่อนที่จะระวงครับเพลงนี้ ดังใน TikTok เช่นกันครับน่าจะร้องได้ครับขอพับครับผม
คอพับ คอพับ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 
อีกหนึ่งความสนุกที่มีคุณภาพจากวงสะท้อนครับ ให้เสียงสักหน่อยครับกับบริษัทอดิศรครับ
เรียกแล้วทำไมไม่มา อกหักอีกแล้วไม่เห็นมาหามันคงจะจบไม่ช้า ก็ไม่ยอมมาแหกตาดูเวลาหรือไง ส่วนมือถือเข้าใจเปล่ารอพี่เท้าตั้งแต่6 โมงเย็นเดี๋ยวต้องกลายเป็น รอพี่ตอนนี้รีบมาเลยนะไม่นานแล้วต้องโทรกลับมาเอาเป็นว่าเป็นเสียง ชายแอบลุกฉันยืนเมื่อเขาโทรหา ขอโทษนะครับยังไงฮะ คอพับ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 คอพับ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 แล้วตอนนี้
หลับหลับหลับไม่รู้เรื่องเลย
ก็ไปคุณร้อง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  รีบมาแล้ว เพราะเรื่องเสียกันยังไงกันเล่า ไม่ผสมโซดาเฮ้ยเกิดมาเป็นอัตราจุดจบของคุณรักก็คอพับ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 ได้เวลาเอาคอ กี่โมงแล้ว ทำไมไม่กลับก็พักที่เลยไม่เห็นมา โถจริงเออ ไม่ยอมแหกตาเวลาได้ไง คนผิดที่เอาใจอากูโดนกินปลาแล้วก็จะห้องโมงเย็นเดี๋ยวกู กูรอเดียวตอนนี้รีบมาเลยไม่ได้แล้วต้องโทรกลับมาเอาละวะเสียงคนอื่นฉันแถมลงที่ยืนแล้วเขาพูดมา เอาเขาแบบยกไปนะสั่งคุณขอเอาสั่งคุณขอเอา แล้วตอนนี้ หลับหลับหลับไม่รู้เรื่องเลยจะต้องมาแล้วก็ฟังคุณหน่อย ต้องที่แก่หนักฟังต้อง ไปรีบมารับหน่อย ขอให้เป็นเพียงอันว่า สั่งคุณขอครับ สั่งคุณขอครับ แล้วตอนนี้ ไม่รู้เรื่องเลย เราก็ แก่หนักฟังต้องไปรีบมารับหน่อย ขอให้เป็นเพียง กูร้องฟังหนักปิดรักอีกแล้ว ตอนนี้ยังไม่โชว์เองนะเดี๋ยวช่วงท้ายเรามีโชว์ให้เขากลับก่อน ไม่ได้ต้องให้อันเปิดก่อน โอ้โห หลังจากที่เราไปถ่ายละครมา เรานอนติดหมอนปล่อยให้อันทำงานคนเดียวครับนานๆมาร้องนี่ สนุกเหนื่อยก็ได้เรา นะ แต่รู้ว่า ทุกคนมาเพราะความรักเราเองก็มอบความรักให้กับทุกคนในเสียงเพลงนะครับต้องบอกว่าทำไมถึงไม่เต้นกันเต็มที่ครับพี่ฟองทั้งสันเลยเพราะว่าช่วงท้ายเราต้องมีโชว์สุดพิเศษถ้าเราโชว์แล้วเนี่ยเดี๋ยวเขากลับตัวเอกแดนเซอร์เยอะแยะเลยที่ร่วมเต้นกับเรานะครับไม่ได้ไม่ได้วันนี้คุณเดือนมาเองด้วยเพราะ RSF มานะครับเดี๋ยวไม่มีเขาขยับขาไง ออกมาเต้นด้วย
แม่เดือนนี่คือผู้สร้างสรรค์ เมื่อก่อนนี้นักร้องในทีมเปิดแบ็คแท็ก
ครับ
ผมก็เขียนเซลล์แกว่า นักดนตรีที่บริษัทเนี่ยเก่งๆทั้งนั้นแล้วเนี่ยนักเต้นนี่ก็อยู่ในรายการทั้งหมด
ครับผม
ถ้าเกิดว่าขายมาทั้งวงนี้ใครก็อยากจะดูแล้ววันนี้ก็คือที่มาแห่งความสำเร็จตรงนี้ครับตบมือดังๆให้ผู้หญิงข้างเวทีคนนู้น
เอาอย่าหม่องทาตาแล้วค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
หน่อยครับ
คุณพี่สุดยอดจริงๆเลยฮะ
ครับ พี่ปากหากินอยู่แล้ว
สนุกสนานนะฮะมาเลยครับเพลงนี้ครับเชื่อได้ว่าลูกของทุกท่านแน่นอนครับเมื่อสักครู่ได้พูดมาแล้วว่าสำรวจเรื่องคำมีไหมวันนี้
อะไรยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย ร้องหลายเพลง
อย่าบอกนะ
ตีผมครับ
อย่าบอกนะว่าซันจะร้องลำวง
ผมน้องละมุงครับ
ร้องลำวงไม่เดือนเตรียมขายงานให้พี่หนึ่งเลยครับตอนนี้งานลำวงพรจุฬาคอมโบมีทั่วสมุทรสาครแต่ยังหาผู้นำไม่ได้
อ๋อ
จัดไปในช่วงนี้
พอดีเลยใช่ไหมฮะ
พอดีเลยทันร้องลำวงเลยพี่เชียร์ให้
เปลี่ยนจากไรอันมาร้องแล้วผมเต้นได้ไหม โอเคโอเคเดี๋ยวผมร้องให้กลัวร้องไปแล้วเขาไม่จ้าง สำรวยลืมคำจ้า ว่ายกเข้ามารับระวงนะจ๊ะ
อีกเพลงเดียวอ่ะอีกเพลง เดียว ทุกคนเตรียมตื่นแล้วตื่นตื่นตื่น เผื่อคนลำสวยว่ะ
สุดยอด
น้ำปลาจะไม่เงียบแล้วนะ ฉันรวยลืมพี่ เราจะลอย มันไม่ได้ก็ร้องเองไงลูกเอ้าเอ้า เราจะรวยน้องสำรวยลืมค่ะโทรมาทุกคืนแล้วคนอื่น ดูนี่ดีกว่าดูนี่ดีกว่า เออ เรียกคนเขาลือไปก็ตามนั้น ทุกคนตื่นตื่นตื่นจ้า
คุณลุงอยากให้คุณลุงมีคู่มาโอ้โห โอ้โห
เออเออเออ เออเออเออ
ไม่ต่ำชอบช้ำใจใจเราแสนไกลแต่เราก็
แล้ว
เมาเหล้าเดียวหายเมาแล้วชมกระชับเมาแล้วพูดไม่ออกเหมือนโดนหลอกตา
คนเยอะนะ
ของเราสุดท้ายแล้วพี่น้องจ๋า เจอคนใจต่ำชอบช้ำใจจริงที่แล้ว ถึงเราแสนไกลใจเราก็ยัง เมาเหล้าเดียวหายเมาแล้วชมกระชับเมาแล้วพูดไม่ออกเหมือนโดนหลอก
เวลาไรอันขึ้นแบตหมดพอดีเลยจ้ะ
มาที่
อย่าห้ามอย่าห้ามเดี๋ยวมันจะ ค่ะ อย่าไปดึงเขาปล่อยเขาไป
ช้ำใจ สำรวย
เออพ่อเขาลำสวยอ่ะ รวยรวยปังปังมี 2,000นะจ๊ะวันเนี้ย
ขอบคุณมากครับ นี่ถ้าไม่ได้ร้องสองตัวช่วยพี่แย่เลยนะเนี่ย
จะมาไหมวะเพลงเนี้ย
สำรวยนะครับลืมคำ ช่วงนี้เชื่อว่าทุกท่านเตรียมพร้อมกันแล้ว
รวยรวยปังปังจะมีของแม่นิตยากับแม่พิกพานะคะ
ยังไม่ทันขึ้นเลยฮะบันไลร้อนแล้วตรงนี้ นะฮะ นะครับเดี๋ยวช่วงนี้
ท่านมาแล้วนะคะท่านมาแล้วนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ
เซลฟี่ผมสักหนึ่งบานไว้ก่อนครับ ครับ
แฟนๆของน้องซัน
โอเคครับ
นะครับ
เอาเซลฟี่แป๊บหนึ่งนะคะ
ช่วยกันนะครับชูไม้ชูมือเก็บภาพความประทับใจเพราะว่าการที่นักร้องศิลปินไม่ว่าจะบอลเชิญยิ้มไม่ว่าจะใครก็ตามทีน้องจ้างคนนี้ทุกคนศิลปิน ไม่ว่าจะเป็นลูกทุ่งเป็นสตริงหรือว่าวงหมอลำทุกคนต่างปฏิญาณตนไว้ว่าปีหนึ่งขอให้ได้มีโอกาสมาที่วัดโกกาถือว่าปีนั้นเฮงและรวยเพราะว่าที่นี่ศิลปินที่จะขึ้นสู่เวทีนี้ได้ต้องเป็นศิลปินที่มีคุณภาพ
ดูลุงไห่ม่วงไปเลยจ้ะ
และเป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆเท่านั้นวันพรุ่งนี้ติดตามรับชมคาราบาวแบบเต็มวงนะครับ24พบกับระเบียบวาทศิลป์นะครับแล้วก็ศิลปิน วงจากอีสานมากัน
ได้ยินเสียงแล้วแบบใจตื่นตื่นตื่น
แทบทุกวงนะครับเพราะว่า
คนตื่น
ถือว่าที่นี่เป็นพื้นที่ธรณีที่
สายสะพายภาคเหนือนี่ให้ใครคล้องเนี่ย
ศักดิ์สิทธิ์ด้วยบารมีของหลวงพ่อปู่นะครับให้ความเคารพกัน
แม่นันละกันแม่นันไปคล้องสายสะพายภาคเหนือให้ด้วยนะคะ
โดยเฉพาะพวกเราชาวศิลปินถ้าใครได้มีโอกาสมาเล่นงานปีหลวงพ่อปู่ถือว่าโชคดีที่สุด
แม่นันได้คล้องใครไหมไม่ได้คล้องเนาะเรานี่ไปคล้องนะ ส่วนภาคอีสานนะคะแม่กุลคล้องนะคะ
ครับผม
แล้วก็ปีหน้าไม่แน่
ขอบคุณทุกภาคเลย
ครับ
ป๋าด้วน
นะคะวันนี้นะคะ
อาจจะเอาน้องซันมาร้องรำวงถวายพ่อปู่ก็ได้เพราะว่าป๋าด้วนเป็นเจ้าภาพรำวงคืนแรกทุกปี
อ๋อ
แม่ละดา
ชื่อป๋าเลยครับ
ป๋าด้วนเจ้าของเวที
รวยๆปังๆ 1,000 จ้าจัดไป
อ๋อ
เจ้าของเวที
จ้า
พอดีป๋าด้วยนะครับเมื่อกี้ถ้าไม่ได้น้องสำรวยนี่แย่เลยเพราะว่าทั้งเพลงไม่ได้ตีสำรวยเลยครับ
ดูเด้เพลงนี้มาไหม
ครับ
ครับ
สำรวยลืมคำอย่าเพิ่งรีบกลับนะ
ไม่รีบกลับครับ
อันนี้ชื่ออะไรนะ
อันนี้ชื่อน้องโบน้องโบ
อ๋อนึกว่าชื่อน้องเกต
ทำไมฮะ
เกตแล้วหยอด
โอ้ย
เกณฑ์และยอด
น้องมันยังไม่ผ่าน ภาพ
ใช่ครับผมพยายามไม่อยากให้เยอะแล้วตอนนี้
มันไป
ครับครับ อันฮะ
ฮะ โฆษกรอแล้วโอ้โหแม่ เอาตังค์ไปปะ
ไม่ใช่เขาต้องให้เราแต่ใครชมให้ใจปั้มมาเลย
เอาเหรอ พูดว่าโกงานมา10 กว่าปีเพิ่งจะมีคนชมหล่อนี่แหละ
โอ้พี่เอเชิญยิ้มก็ว่าไปครับ
ครับขอบคุณครับแม่ครับขอให้รวยครับมาสัก 200ครับ
โอ้ทอดหมดพอสองห่อแล้ว ตื่นค่ะเอารวยๆปังๆจะมาไหมคะวันนี้นะ
ครับ แต่ช่วงนี้ เป็นช่วงที่ต้องบอกว่าโอ้โหไม่ทันเข้ามาในวัดเลยชื่อเขาอลังการมาแล้ว
ไปแล้วจ้ารวยๆปังๆนะคะ
ครับเพราะว่า
นะครับ
ได้3,000แล้วนะคะ
แฟนๆก็หลายท่านรออยู่
ครับผม
แม่กุลค่ะแม่กุลแม่กุลมอบภาคอีสานค่ะ
ตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างลูกฝากไว้หน่อยเผื่อแฟนๆจะได้ติดตามรับชม
แม่กุลมอบภาคอีสานนะคะแล้วก็
ครับผมพรุ่งนี้เลยครับ1 ทุ่มตรงครับ
แม่นันนะคะมอบของภาคเหนือนะคะ
ทางช่อง 7ช่อง 7 HD นะครับโลกเหนือเมฆแล้วก็
ของแม่นิดให้ มะปาง
ผลงานเพลงไอดอลด้วยแล้วก็
ปางส่งให้ใครไม่รู้มะปางนั่งถ่ายรูปอยู่นะคะ
อีกหลายผลงานเพลงจากยุ้งข้าวของ RAF ด้วยแล้วก็ละครของช่องเราด้วยในเร็วนี้ฝากนะครับโลกเหนือเมฆทางช่อง7 HD ครับ1 ทุ่มตรงครับเอาฝากด้วยครับ
ครับก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับแต่ว่ายังไม่กลับเช่นเดียวกันเดี๋ยวกลับเข้ามานะครับในช่วงนี้เลขอีก
เดี๋ยวมีโชว์ ใช่ครับ
เดี๋ยวสนุกสนุกด้านหน้าเวทีตบมือดังๆให้กับน้อง
ครับ
sun wongsathorn ครับ ขอบคุณแม่ๆจากทุกบ้านด้วยนะครับแล้วก็